มันเป็นเรือลักษณะไหนนะครับพี่อุ๊ด
เรือลักษณะจะคล้ายๆเป็นท้องทะเล
ท้องที่วิ่งทะเล
ถูก
อ้าวแล้วอย่างเงี้ยก็ท้องทะเลเหมือนกัน
ใช่แต่วีเขาจะกินลงน้ำลึกสังเกตเห็นเนี่ยเรือมันจะโคลงโยกโยกนิดนึง
ผมก็ว่าเอ๊ะท้ายมันน่ะดูจากท้ายเรือมันน่าจะเป็นท้องแบนๆนะแต่จริงท้องมันน่าจะวีหรือเปล่า
ใช่ วี
เอาง่ายๆไม่ถึงดีฟวีเยอะ
ใช่ไม่ถึงกับดิฟวีเนี่ยสังเกตนะฮะแค่เอามือเขย่าเนี่ย
สวัสดีครับผมวี BIGBoat วันนี้อยู่กับเรือไฟฟ้า ที่เราคุยกันมาที่พูดถึงเรื่องท้องเรือเพราะว่าเรือไฟฟ้าเนี่ยมันจะต้องกินน้ำน้อย เพื่อจะให้มันลดแรงต้าน
ลดแรงต้าน
นะครับก็เลยสงสัยว่าเอ๊ะเรือลำนี้มันยังไงท้องมันน่าจะแบนๆที่ผมมาดูเรือไฟฟ้าวันนี้นะครับเพราะว่า Riverdale เนี่ย จัดงานร่วมกับบริษัทลืมชื่อบริษัทเพราะฉะนั้นเราต้อง เชิญผู้รู้ผู้เบิกบานมา
เชิญผู้รู้ อืม
สวัสดี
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 ครับน้อง
ครับน้อง
ค่ะสวัสดี
ปอย
ปอย
ค่ะสวัสดี
ครับ
แนะนำ
ค่ะสวัสดี
สวัสดีครับ
น้องปอยนะครับ
ค่ะ
น้องปอยนี่ตำแหน่งอะไรหน้าที่อะไร
ตำแหน่ง
จริงๆก็เป็นผู้จัดการฝ่ายบริหารพื้นที่เช่าและการตลาดของ Riverdale Marina นะคะ หรือพูดง่ายๆก็คือดูแลทุกส่วนในโครงการ Riverdale Marina ค่ะ
ก็ง่ายๆถ้าภาษาแถวบ้านก็เรียกตัวแม่
ตัวแม่
ตัวแม่อันนี้เมื่อกี้ผมสงสัยอยู่ว่าที่จะบอกท่านผู้ชมนะครับว่า บริษัทอะไรนะครับน้องปอย
อันนี้เป็นเรือของทาง Green Line ค่ะ
อ่า
เป็นของกรีนรายคือเขาทำเรือให้มันเป็นเรือไฟฟ้าต้องพูดคำว่าไฮบริดมันได้ทั้งเครื่องด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
นะครับเดี๋ยวผมพาขึ้นไปดูข้างบนแล้วเดี๋ยวเย็นนี้เขาก็จะมีจัด
มีจัด
จัด
งาน
งานค่ะ
งาน
จริงๆจัดงาน Thailand E and Hybrid System ค่ะมา 3 วันแล้วค่ะ
นะครับจริงๆผมต้องพูดอย่างนี้ว่า ทาง Riverdale Marina เนี่ย มีส่งการ์ดเชิญแล้วก็มีแจ้งไว้ที่หน้าเพจด้วย
ใช่
เพราะฉะนั้นใครที่อยากจะรู้เรื่องกิจกรรมพวกนี้นะครับของ Riverdale เขาจะจัดทีมากให้กดติดตามเพจ Riverdale เอาไว้ผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ตรงนี้นะครับ ให้กดติดตามไว้แล้วคุณจะรู้ว่า ช่วงไหนที่ Riverdale มีงาน
มีงานอะไรบ้าง
แต่
นวัตกรรมที่คนอยากดู
นะฮะแล้วก็จะทีด้วยเพราะว่าอันนี้เป็นโครงการของ Riverdale ด้วยใช่ไหมครับที่จะจัดอีเวนต์ทีเราขึ้นไปดูข้างบนก่อนนะครับ
ใช่ค่ะ
ตอนนี้เขายังไม่ได้จัดงานใช่ไหมต้องกี่โมงครับวันนี้5 โมงเย็น
ประมาณ5 โมงเย็นค่ะ
5โมงเย็นก็จะมี
มีอะไรอาหาร
อาหาร
มีดนตรีค่ะ แล้วก็ welcome drink ใช้เครื่องดื่ม
Welcome drink
แล้วก็ลงไปชมเรือด้านล่าง
เพราะฉะนั้นตรงลานวันนี้ มันคือสะพานใช่ไหมน้องปอย
ใช่ค่ะ
นะครับเขาก็จะจัด
เป็น
ทั้งเวท
เวทีแล้วก็ดนตรีอาหาร
ี ทั้ง อาหารดนตรีอาจจะอยู่ตรงนู้นอันนี้มันแล้วแต่
ใช่ แล้วแต่อีเวนท์ที่ลูกค้าเลือกดีกว่าค่ะว่าอย่างวันนี้มันเป็นงานเรือแบบงานชิลๆเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าถ้าเป็นงานใหญ่ๆก็แบบเคยจัดงานดนตรีหรือว่าเป็นงานเลี้ยงปาร์ตี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะบนนี้เลย
ใช่ อ่าฮะ อืม
แต่พี่ชอบตรงบริษัทเรือเนี่ยสามารถเอาเรือลงมาโชว์ในน้ำแล้วเราเดินลงมาดูได้ซึ่งอยู่ในกรุงเทพ
ใช่ ใช่ อืม
ไม่จำเป็นต้องเป็นมารีนาที่อยู่ตรงทะเลเพราะใน
ใช่
ใช่
เจ้าพระยาถือว่าตรงเนี้ยสามารถเอาเรือพวกคุณเนี่ยมาโชว์ได้เลย
อืม
อยู่ในน้ำเป็นยังไงลักษณะจะสวยงามมาก
อันนี้ที่เราดูกันตรงนี้คือ เล็กๆกรุบกริบกรุบกริบเดี๋ยวผมพาไปดูว่าถ้าคุณจะจัดงานใหญ่มันจะต้องอยู่ตรงไหนยังไงนะครับ
เล็กๆกรุบกริบ โอ้โห
แล้วความอลังการของ Riverdale Marina อนาคตจะเป็นยังไงตรงนี้มีประโยชน์สำหรับผู้ประกอบการใช่ไหมพี่อุ๊ด
ประกอบการ หรือไม่ใช่มีประโยชน์เยอะเลยแล้วแถมคนดูนี่
ก็มีประโยชน์ด้วย
ได้ประโยชน์ด้วยใช่
นะครับคลิปนี้เดี๋ยวผมพาไปดูว่ามีอะไรบ้างข้างในนะครับจากคลิปแรกที่ผมพามาดูตอนนี้มันขยายขึ้นเรื่อยๆ
ได้
โอ้โหเร็วมาก
แล้วเดี๋ยวผมจะพาไปดูว่ามันขยายขนาดไหน
ขยายพอที่จะเป็นแลนด์มาร์คใหม่ของปทุมธานีได้เลย
ใช่นะครับไปดูข้างในกันครับ
ตอนนี้เราผ่านปั๊มน้ำมันในน้ำแห่งแรกในเจ้าพระยา
ต้องพูดว่าเป็นปั๊มจริงๆไม่ใช่ปั๊มไอ้ไข่ๆอย่างนี้ไม่ได้ถือว่าปั๊มนะ
ไม่ตามเรือที่เราสมัยก่อนเติมซึ่ง
อันนี้เป็นหัวจ่าย
ใช่ค่ะเป็นหัวใจม
เป็นมาตรฐานเลีย
ทั้งเบนซินแล้วก็ดีเซล
รองรับเรือยอชต์พี่อุ๊ดถึงต้องมีดีเซลด้วยแล้วก็เบนซินสำหรับเรือสปีดโบ๊ท
มองอยู่เนี่ยทางเข้าเรือย้อนเนี่ยกลับเรือสบายเลย
เพราะฉะนั้นผมถึงบอกว่าการพัฒนาที่ผ่านมาไปเยอะมากๆนะครับและตรงนี้นะครับที่ผมบอกว่าอลังการ
มาก
มันคืออะไรครับน้องปอยลานกิจกรรม
เป็นลานจัดอีเวนต์ดีกว่าค่ะ
ลาน
โอ้โ
เป็น
จัดอีเวนต์
ห
จัดอีเวนต์
ดูเลยครับความอลังการครับ
นี่ค่ะลานจัดกิจกรรมอีเวนต์ตรงนี้นะคะเรียกว่า event lawn ค่ะจริงๆสามารถรองรับคนได้ถึงประมาณ 5,000 ท่านเพราะว่าโดยพื้นที่ของเราค่ะเป็นลานที่สามารถจัดคอนเสิร์ตได้จัดงานเลี้ยงได้เป็นลานจัดคอนเสิร์ตที่อยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยา
ยิ่งใหญ่และสวยงามมากนะครับ
ยิ่งใหญ่มาก นอกจากนั้นนะคะปอยว่าเอ๊ะเราควรจะจัดงานเรือกันเนาะ
ใช่
ใช่ไหมมันเหมาะมากเลย
อ่ะฮะ อีกไม่นานโบ๊ทโชว์จะมาอยู่ที่นี่
ถูก
นะครับ ไม่นานนี้โบ๊ทโชว์
ที่แรกเลยมั้งที่จะเป็นเจ้าพระยา
ใช่ นะครับคือโบ๊ทโชว์ไม่ใช่โบ๊ทเล็กๆที่จัดกันเองนะคือเล่นใหญ่
จะไปเย่ไปใหญ่ยังไงมาแค่แบรนด์เดียวดูดิหลังเป็นเริ่ม
เดี๋ยวมาบอกก่อนงี้ เดี๋ยวเผื่อคนไม่รู้เอางี้ก่อนคิสคราฟเนี่ยบริษัทอะไรครับพี่โอ๊ต
รถยนต์ครับมิเลเนียม
เมริเนียมนะครับแล้วก็ทุกคนจะรู้จักกันดีถ้าวงการเรือก็คืออาซิมูทเป็นบริษัทเรือที่ทุกคนรู้จักแล้วก็ลูกค้าที่จะมาเดินดูเรือตรงนี้เกรดก็จะ
ใช
ไฮนิดนึงนะครับเพราะฉะนั้นพื้นที่ของน้องปอยนี่ยังเหลืออยู่ใช่ไหมครับ
่
ยังเหลืออยู่ค่ะ
น้อง
จริงๆแล้วค่ะตั้งใจอยากจะทำแบบเป็นร้านอาหารริมแม่น้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เก็บ อ่า
รู้เลย
หรูๆอะไรอย่างนี้หรือว่าถ้าแบบมีแบรนด์ไหนสนใจผู้ประกอบการท่านไหนสนใจอยากมาจะมาเปิดพื้นที่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาก็ยินดีนะคะเรียนเชิญ
อ่าฮะ ต้องบอกอย่างนี้ที่น้องปอยพูดอย่างเงี้ยนะครับ มันไม่ใช่ว่าใครจะมาเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวก็ได้นะ
เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้
คือจริงๆมีบริษัทชั้นนำหลายที่ผมไม่ขอเอ่ยชื่อนะ
อืม
มาดูมาติดต่อไปแล้วล่ะ แต่มันจะต้องมีเขาเรียกอะไรคุณน้องปอย
ต้องแบบว่ามี
บี
concept มาให้ทางเราดีกว่าค่ะว่าแบบว่าจะไปด้วยกันกับทางมารีน่าทางโครงการเราได้ไหมอะไรอย่าง
อืม
เพราะฉะนั้นน้องปอยเขาพูดถึงอย่างนี้นะครับคอนเซปต์ก็คือ
นี้
มันจะต้อง เข้ากับ บรรยากาศของตรงนี้ของมารีน่าได้ด้วยเดี๋ยวผมพาไปดูว่าพื้นที่ที่จะมาเช่าเหลือขนาดไหนมโหฬารมาก
ของมารีน่า ค่ะ นี่แค่1/4เองนะคะพี่โอ๊ต
ฮะ
นี่แค่1/4
1/4เองของพื้นที่
ถ้าสมมุติว่าเราดูตรงนี้พี่อุ๊ด คิสคราฟเนี่ย เป็นแค่ล็อกเดียว เดี๋ยวมาดูทางนี้ครับ อีกกี่ล็อก
อีก4ล็อกค่ะพี่วี
อีก4ล็อกใช่ไหม
4 ล็อกใช่อีก 4 แปลง
คือแบ่งให้เช่าแค่4
4
เพราะฉะนั้นตรงที่จะติดแม่น้ำเนี่ยจะมี4เจ้าเท่านั้น
ใช่ค่ะ
นะครับ แล้วก็ลานกิจกรรม
และกิจกรรมด้านหน้า
ตั้งโต๊ะได้ไหมตั้งโต๊ะ
ตั้งโต๊ะได้จัดงานได้จัดเลี้ยงได้
แต่ว่าไม่ได้ตั้งโต๊ะประจำใช่ไหม
ไม่ใช่ค่ะเป็นงานงานดีกว่า
จัดเวทีอะไรได้หมด
ได้หมดเลย
การจอดรถดูรองรับสิ โอ้โห
แค่เฉพาะลานนี้ก็ได้ประมาณ200คันค่ะนี่ยังไม่รวมลานข้างหน้าอีกที่ปอยจะพาไป
โห
เป็นพลาซ่าด้วยเลยอะไรด้วย
ใช่
เดี๋ยวมันจะมีพลาซ่าอยู่ข้างหน้าใช่ไหมครับ
อ่า ข้างหน้าใช่ค่ะ
เดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมไปดูว่าพลาซ่าของเขามีอะไรบ้างอันนี้คือเป็นร้านใหญ่ใช่ไหมน้องปอยต้องพูดอย่างนี้เป็นเมนที่อยู่ตรงนี้
ใช่ เป็นเมนที่อยู่ริมแม่น้ำค่ะ
แต่สำหรับผู้ประกอบการย่อยผู้ประกอบการเล็ก จะมีพลาซ่าย่อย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 ให้อีก
อืม
ใช่แล้วข้างในตอนนี้มีอยู่23ล็อกแต่ว่าในเฟส2เราก็จะขยายเพิ่มอีก
อ่าฮะ คือผมว่าเยอะเอาง่ายๆเดี๋ยวพาไปดูแล้วทุกคนจะรู้ว่าอีกเยอะ
ใช่
นะครับโครงการนี้ใหญ่มาก
อุ้ย วีโกดังโกดังนั่นน่ะเห็นแต่หลังคานั่นน่ะเดินไปอีกไกลนะเดินไม่ไหวละเราสองคน
เดินไม่ไหวน้องปอยมี
เนาะมีรถกอล์ฟบริการค่ะ
โอเคเพราะฉะนั้น
โอ้ย
ถ้าท่านที่มาจอดเรือที่นี่แล้วก็รู้อยู่แล้วว่าที่นี่มีบริการรถกอล์ฟ นะครับเป็นสมาชิกที่นี่เดี๋ยวผมสงสัยอีกนิดนึงครับน้องปอย
ค่ะ
ถ้าสมมุติว่าคิสคราฟเนี่ยจอดตรงนี้แล้วเวลาเขาจะ ซ่อมบำรุง maintenance เรือทำยังไง
ของคิสคาร์ใช่ไหมคะ
อ่า
อ่ะคือตอนนี้ค่ะในส่วนของโรงซ่อมบำรุงค่ะจะมี2ส่วนก็คือในส่วนของมารีน่าเองคือทางปอยจะ
อืม อ่า
support maintenance ให้ทั้งหมดเลย
อ่า
ค่ะรวมไปถึงของคิสคาร์ก็จะมีในส่วนของ service ของเขาโชว์รูม service ของเขาก็จะดูแลลูกค้าต่างหาก
อ๋อนี้ ผมอธิบายเพิ่มอย่างนี้เดี๋ยวคนสงสัยของน้องปอยก็คือ คนที่จะมาเปิดโชว์รูมเรือหรือว่าแบรนด์เรือที่นี่
ค่ะ
ก็จะมีส่วนกลาง
ลงส่วนกลาง
ส่วนกลาง
สำหรับซ่อมบำรุงหรือ ทำอะไรอย่างเงี้ยให้ช่างไปทำเพราะว่ามันไม่สามารถทำในโชว์รูมเขาได้นะครับแล้วคิดคราฟเนี่ยก็ไปเช่าเวิร์กช็อป
ค่ะ ใช่
ให้ซ่อมบำรุงของเขาเองอีกเดี๋ยวผมพาไปดูแล้วมันจะผ่านด้วยว่า
ใช่ค่ะ
เมื่อก่อนตอนที่เรามาครั้งแรกพี่อู๊ดอันนั้นเริ่มยังไม่เริ่มจะเปิด
เริ่ม จะเปิด
ตอนนี้ เรือเข้ามาจอดเท่าไหร่แล้ว เยอะขนาดไหนแล้วจะเต็มอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้น ยังมีที่ว่างไหมน้องปอยที่จอดเรือ
ต้องรีบดีกว่าค่ะ
ต้องรีบเกือบเต็มแล้ว <laughs> โอเคไปดูโรงจอดโรงซ่อมกัน ต้องบอกว่าต้องขับรถกอล์ฟมาให้ดูเลย
มาถึงโรง
มันไกลมาก ถ้าสมมุติว่าท่านผู้ชมที่เคยดูตั้งแต่คลิปแรกอยู่แล้วนะครับ ตอนนั้นยังไม่มีเรือ ตอนนี้เกือบเต็มแล้วที่น้องปอยบอกว่า
จำนวนเรือค่อนข้างเยอะกำลังจะแน่นละ
ให้ กำลังจะแน่นให้รีบเข้ามาดู ต่อไปจะมีจอดในโรงด้วย คงไม่พอตรงนี้
ไม่พอหรอก
นะครับ ก็คงจะต้อง ซอยโรง
ขยายใช่ค่ะที่ฝั่งนี้กำลังจะขยายเฟส2เหมือนกัน
ขยายเข้าไปอยู่ อ๋อ ตรงนี้นี่ให้ดูนี่
ใช่ตรงนี้เลยค่ะ
ตรงนี้ยังมีที่อีก
ริมทางนู้น
ยังมีที่อยู่
บานเลย <laughs> เดี๋ยวผมพาเข้าไปดูโรงเวิร์กช็อปของคิดคราฟดีกว่าแปลว่าเป็นยังไง และนี่คือ
เวิร์กช็อป
เวิร์กช็อปคิดคราฟทั้งหนึ่งโรงไปดูกันดีกว่าข้างใน
มาตรฐานมาก
ต้องบอกว่าที่บอกว่าความยิ่งใหญ่อลังการมันไม่ใช่มีแค่โรงแค่นี้ นู่นครับ
โอ้นี่ไม่รู้กี่โรง
อีกเยอะอีกเยอะ นี่คือของคิดคราฟที่เดียว
ยังไงคะ ใช่ค่ะนี่ของเฉพาะของคิดครับเจ้าเดียวค่ะ
เจ้าเดียว
ไม่ใช่แค่ใหญ่เว้ยดูการเดินอุปกรณ์ดูการอะไรแล้วก็เตรียมความพร้อมไม่เคยเห็นเวิร์กช็อปอย่างนี้เลย
เอางี้ผมถามพี่อุ๊ดอย่างนี้โอเชียนมารีน่าเนี่ยมีเวิร์กช็อปเฉพาะแบรนด์อย่างนี้ไหม
ไม่มี
ไม่มีใช่ป่ะ
บอกเลยว่าไม่มีไม่มีเลยบอกเลยเอาอย่าบอกว่าแต่ที่โอเชียนเอาเลยว่าของเมืองไทยอ่ะพี่ว่า
ก็ยังไม่มีนะ
พี่กล้าการันตีเลย
ไม่เคยเห็นผมก็ไม่เคยเห็นเหมือนกัน
ไม่เคยเห็น ถ้าใครบอกว่าไปดูมารีน่ามากที่สุดกว่าพี่พี่อาจจะไม่เห็นแต่บอกมาได้เลยว่า
ที่ไหนมี
พี่ ไม่มีบอกมาเลยที่ไหนมี
<laughs> เราให้น้องปอยพาไปดูข้างหน้าอีกว่ามีอะไรอีกนะครับ วันนี้ผมพามาทัวร์เรื่อยๆ
ได้ค่ะ
อย่าลืมนะครับ ท่านผู้ประกอบการขนาดเล็ก มีสิทธิ์ที่จะมาเช่าพื้นที่ในนี้ด้วย
ใช่ค่ะ
นะครับทำอะไรบ้างเดี๋ยวผมพาไปดูเนื้อที่
ซึ่งตรงเนี้ยปอยยังพาไปไม่ถึงครึ่งหนึ่งของโครงการเลยนะคะ
นี่ยังไม่ครึ่งอีกเห
เอา
ยังไม่ครึ่งค่ะยัง
รอ
น้องปอยเอา
ไม่ครึ่ง
เหงื่อผมแตกแล้วนะ
แค่เนี้ย เอาแค่เนี้ยพี่อลังการตรงไหนรู้ป่ะ
โอเคค่ะ
ผู้ประกอบการที่จะมาเนี่ยมีทั้งโชว์รูมมีทั้งเวิร์กช็อปมีทั้ง ramp ลงเรือมีเติมน้ำมัน ซึ่งผู้ประกอบการหลายๆท่านเนี่ยที่เคยมีวีจำได้ไหม ซ่อมเรือก็ต้องไปทางนี้ ไปลองเรือลากไป
ใช่
แต่ที่นี่ที่เดียว
ครบวงจร
จบ
โอ้โห
full service ค่ะเกี่ยวกับเรือ
สุด
สุดสุดมากมากไปเราไปดูกันต่อนะครับ ใหญ่มาก ตรงนี้เป็นที่จอดรถอีกกี่คันครับน้องปอย
เกือบ300คันค่ะตรงนี้
เกือบ3 ก็คือ200กว่านั่นแหละ
200 กว่า
เฮ้ยมารีน่าพลาซ่าวี
แล้วก็ที่น้องปอยบอกก็คือมารีน่าพลาซ่าคือที่นี่
ใช่ค่ะคือที่นี่เลย
โอ้โห ไม่แค่จอดเรืออย่างเดียวนะไม่ใช่แค่มาเล่นเรือคุณมาเลือกของช็อปมาใส่ได้ด้วย
มารีน่าพลาซ่าน้องปอยนี่คือจากนี่ไปถึงสุดนู่นเลยเหรอครับ
ถูกต้องค่ะ
แล้วตอนนี้เข้าไปได้ยังครับ
เข้าได้แล้วค่ะ
โอเคเดี๋ยวผมพาเข้าไปดูข้างในดีกว่า
งั้นไป
โอ้โหอลังการมากพี่อู๊ด
เป็นไงคะ
มันเหมือนห้าง
อย่างที่ผมบอกนะครับว่าผู้ประกอบการรายย่อยสามารถเข้ามาเช่าพื้นที่ที่นี่ได้ อันนี้คือเฟสแรก
เฟสแรกค่ะ
1 โรง
ใช่ค่ะหนึ่งโรง รายการแรกที่ได้มาถ่ายเลยนะคะเนี่ยไม่ได้เปิดให้ใครมาถ่ายเลย
วี
<laughs> ฮะ
เหงื่อแตกอะแต่มองข้างบนถ้าเสร็จอะดูพัดลมก่อน
โอ๊ยเอ๊ะ โอ้โหแม่เจ้า
วีบอก วีบอกร้อนบอกวีดูพัดลมเขาก่อน
โอ้โหถึงบอกไม่ติดแอร์
เอาเลยอะพัดลมมาเท่าบ้านอีกหนึ่งหลัง
สมมติผมอยากขายป๊อปคอร์นอย่างนี้ได้ไหมน้องปอย
ได้แบบว่าเป็นคาเฟ่ อะไรเล็กๆกาแฟ
ขายกาแฟ เล็ก
ร้านอาหารแบบว่าฟาสต์ฟู้ดสตรีทฟู้ดอะไรอย่างเงี้ยก็ได้
ๆ
พี่ขอย้ำคำเมื่อกี้เลยอ่ะใครท่องเที่ยวเหมือนมากกว่าเราสองคนแล้วไปเจอที่จะอลังการอย่างเงี้ย
อืม
มึงคอมเมนต์มาเลย
อ่า
มึงคอมเมนต์เวิร์กช็อปลงทุกอย่างมีจอดเรือมีโชว์รูม
<laughs> ว่ามีไหม อืม
มีอะไร support ขายมีพลาซ่า
อ่าฮะ อืม
บอกได้เลยว่าคอมเมนต์มาได้เลย
ที่ไหนมี
ที่ไหนมี
เข้าไปดูกัน
ตอบโจทย์ใช่ไหมคะ
ใช่
ใช่ใช่ครับ
ตอบโจทย์มากเลยแล้วประตูเนี่ยเขาก็ทำทางเข้าให้แบบออกแบบได้เลยใช่ไหมน้องปอย
ใช่ค่ะ
หน้ากว้างนี่เท่าไหร่ครับเนี่ย3 เมตรกว่าได้ไหม
นี่ยืนอย่างนี้เลย
ขนา ดพื้นที่อยู่ประมาณอะไรคะอย่างนี้เหรอคะ
นี่น้องปอยมายืนอย่างนี้เลย 3 คนเลย
ก็อย่างนี้ใช่ไหมคะ
โอ้ยเกิน
โอ้โหเกิน
3เมตรกว่าจะไม่ถึง4มั้ง
อยู่ที่ประมาณ 27.4 ตารางเมตร
27.4 ตารางเมตร
ใช่ค่ะ
ถ้าสมมติคนสนใจแล้วผม เอาเบอร์น้องปอยหรือเอาเบอร์ที่ออฟฟิศเอาเบอร์ปอย
เบอร์ปอยได้เลยค่ะใช่ค่ะ
ถ้าคนโทรมาจีบทำไงอ่ะ
คุยทุกคนค่ะโดยเฉพาะเรื่องงาน
คุยทุกคน เบอร์น้องปอยขึ้นข้างล่างนะครับเบอร์น้องปอยขึ้นข้างล่างโทรมาหาน้องปอยได้คือ โอเคว่ามันยังไม่ได้เปิดวันนี้พรุ่งนี้หรอก
ใช่ค่ะ
แต่ที่สำคัญคือคุณต้องมาทำสัญญาจองพื้นที่มาเลือกพื้นที่เอาไว้นะครับว่าคุณอยากอยู่มุมไหนตรงไหน
เพราะก็
นะครับ
มีคนมาติดต่อ
มีคนมาดูพื้นที่ค่อนข้างเยอะเหมือนกันค่ะ
อ่าฮะมันก็น่าดูอยู่หรอก
เพราะว่าแบบบางท่านก็แบบเอ้ยล็อกเดียวเล็กไปก็คือจริงๆเราสามารถขยายล็อกได้เราก็สามารถ
อืม
service ให้ลูกค้าได้เหมือนกัน
อ๋อก็คือสามารถ
ใช่ยก
ทลายเป็นสองอัน
ใช่ถูกต้องใช่ค่ะอยู่ที่ความต้องการของลูกค้าได้เลยหรือว่าถ้าไม่ชอบล็อกเล็กเราก็จะมีล็อกไซส์ขนาดกลางรองรับ
อ่า อ่า อ่าฮะ วันนี้อันนี้เป็นล็อกใหญ่กว่าชาวบ้านเขาใช่ไหม
ล็อกใหญ่ใช่ค่ะเป็นล็อกใหญ่
เฮ้ย อยากจองพวกเรือคายักอะไรมาวางเลยล็อกเนี้ยแบบเอาเข้ามาได้เลยอะพวกอุปกรณ์ที่เล่นเป็น water sport
อ่า
ค่ะ
อันนั้นคืออีกโรงเหรอครับ
ใช่ค่ะอันนั้นเป็นเฟสสองแต่ว่าตอนแรกก็คือตอนนี้จะเป็นสามารถเราสามารถจัด exhibition อะไรอย่างเงี้ยได้
โอเคเดี๋ยวผมเดินแวบๆดีกว่า
ได้เลยตรงนั้นก็1,000 ตารางเมตรค่ะ
ครับ
โอ้โห
และนี่คือเฟสที่2เลยนะน้องปอย
ใช่ค่ะ
นี่คือทาสีอะไรเตรียมแล้ว
เตรียมแล้วเตรียมแล้ว
เรื่องราคาด้วยไหม
ใช่ผมกำลังจะพูดต่อไปว่า ราคาไม่แพงด้วยผมเมื่อกี้ถามน้องปอยขึ้นมาแล้วผมตกใจผมพาไปดูห้องอย่างนี้ด้วยราคานะครับเดี๋ยวคนจะฮะ ห้องอย่างนี้พี่อุ๊ดแต่พื้นที่อย่างนี้ห้องไม่ถึงหมื่นนะ และโครงการทั้งหมดนี้นะครับด้วยความยิ่งใหญ่ที่ทุกคนเห็นมาเนี่ยนะครับ เป็นของบริษัท ยังไงครับน้องปอยเป็นเครือดีกว่านะ
ใช่ค่ะเป็นบริษัทในเครือของบริษัท MBK จำกัดมหาชนค่ะ
เพราะฉะนั้นทุกคนมั่นใจได้แน่ว่าที่นี่เขามีประสบการณ์ในการทำแบบนี้มาแล้วนะพี่อุ๊ดนะ
ทั้งเรื่องของโปรโมทเรื่องจัดอีเวนต์ที่เราจะมีที่น้องปอยจะมีใช่ไหม
ใช่ค่ะเพราะว่าอย่างที่ปอยบอกคือเราจะทำเป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ริมแม่น้ำเจ้าพระยา
ที่สำคัญนะครับพี่อู๊ดและทุกคนนะครับ การเช่าพื้นที่ คุณจะขายได้ไม่ได้ต้องอยู่ที่เจ้าของพื้นที่เนี่ยโปรโมท
โปรโมทแค่ไหน
ให้คนรู้จักให้คนเห็นให้คนเข้ามา อย่างที่ผมบอกตั้งแต่ต้นคลิปใช่ไหมเราจะมีการจัดอีเวนต์อยู่ตลอดนะครับ แล้วก็มีการโปรโมทอยู่ตลอดเพราะฉะนั้น มั่นใจได้แน่ว่าลูกค้าเนี่ยมาแน่ๆ วันนี้ครบหมดแล้วเดี๋ยวเฟส2เฟส3อะไรของน้องปอย ขึ้นมาแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันอีกรอบหนึ่งความเจริญก้าวหน้าเนาะวันนี้ขอบคุณน้องปอยมาก
ได้ค่ะเรียนเชิญยินดีเลย
ขอบคุณคร
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ับ
ขอบคุณค่ะ
บ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าจ้ะ